ผู้สนับสนุนชวนยิ้มดีเด่น ต้องขอขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนรายการตอนนี้มีมาหลายรายมากนะครับแป้งจากฝรั่งเศสครับดินสอพองมองดูซีเออนะครับสวยนะถ้าเทียบกับลิงนะครับและขอบคุณแป้งจากประเทศปังย่าครับ แลตามองปะหน้ามิหน้ามองเมียงแป้งชั้นดีทำให้ผิวดูเนียนเนียนยิ่งกว่าผีมาหลอกอีกนะครับ ประกันชีวิตจากลูกให้แม่แพ็กเกจวันเฉลิมโอเคป่ะ ถึงแม่จะทำตัวแย่แต่ยังไงก็แม่แกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมลอกผิวขาวตราเป็ดโตคราบหินปูนยังกร่อนแล้วหนังกำพร้าจะเหลืออะไรขาวยันตาดำ นะฮะที่ใช้ไปตาดำก็ขาวอะฮะ
ใช่ใช่ก็ดีฮะดีฮะ
ขาวมากยาฆ่าหญ้าตาไดอีเกียวฆ่าหญ้าได้ครั้งเดียวนอกนั้นต้นไม้จะเหี่ยวและตายหมดเองนะครับผมก็ดีนะฮะก็ดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะฮะเครื่องเสียงตราโซเนียลกดปุ่มนิดเดียวอ้าวพังซะแล้วเสียงก็ไม่ดังด้วยนะครับ สนับสนุนโดยสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง
You will never die alone.
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงคะเนี่ย
ผมรู้ผมเคยนั่งประจำครับผม
ครับผมคุณจะไม่ตายเพียงลำพังอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยอาจารย์คงคลินิกถ้ารอความสวยไม่ไหว ลองคุณใสดูสิครับนะครับของแท้ต้องมีลากราคะเป็นโลโก้เท่านั้นนะครับผมแพ็กเกจเที่ยวสำหรับสาวโสดหักคานทองทัวร์ไปแต่ตัวได้ผัวกลับมาด้วยทุกคน นะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ไปทัวร์นี้นะฮะคนวันนี้นะฮะช่วงกัดมันฉันและเธอสนับสนุนโดย เครื่องดื่มกระเทียมทองลูกกระเทยตัวจริงต้องแต่งหญิงไปเดินสีลมนะครับผมแชมพูแผ่นดินผมแข็งแรงดีมีน้ำหนักสะบัดไม่กี่ทีคอแทบหักเพราะผมหนักเกินไปนะครับผมแปรงสีฟันยันเหงือกขนแปรงแข็งพิเศษแปรงสะอาดเลือดสาดตรงร่องเหงือกนะครับใครอยากใช้ก็ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับผมสนับสนุนโดยน้ำปลาตาปลาบู่ขี่จรวดเหยาะน้อยเค็มทันใจเหยาะมากไปไตวายทันตาเห็น
อืม
ครับผม
คิดไปแล้วใช่ไหม
ครับ น้ำจิ้มหมูตราแม่ประนามอร่อยขัดใจแม่นะครับผมยาเหน็บทวารตราลูกปลาวานหน้าหล่อแต่งหญิงลับหลังพ่อ ยาเหน็บสำหรับลูกผู้ชายพันกลายนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยไวน์กระชายดำจากฝรั่งเศสยี่ห้อมองดูวัวบนระเบียงดีกีไม่แรงแต่แพง หาย เครื่องปรับอากาศตราเป็ดฟ้านะครับเป็ดดินกินหญ้าเป็ดฟ้ากินไฟ อ่ะสนับสนุนโดยยาลดไข้ตราท็อฟฟี่เม็ดยาสิบสามชั้นไม่มีลิฟต์เดินขึ้นจนหายไข้ แล้วก็สบู่ตรานกกาเหว่าใช้เพียงครั้งเดียวตัวเหนียวไปทั้งปีนะครับสนับสนุนโดยยาดมตราฮิปโปคู่อยู่คู่รูจมูกคนไทยนะครับคลินิกเสริมความงามนิติเวชถ้าเบ้าหน้าไม่ดีเป็นคนเป็นผีก็ไม่ต่างกันนะครับผมช่วงนี้สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราแสม ใส่แสม แหเสมอใส่เสมอเฮอสมุยอะไรวะเนี่ย อ่ะผ้าพันคอ วยวิภาแอนยานีเทคไทยคัมพานีพันได้พันดีอบอุ่นเต็มที่โปรดเลือกผ้าพันคอวยครับสนับสนุนโดยประกันภัยมิตรดีมิตรดีประกันภัยมิตรบรรลัยกูไม่ประกันอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเสือเพ่นจุดเด่นอยู่ด้วยการตกตะกอนดื่มตอนกระหายตกบ่ายท้องเสียแตก ช่วงนี้มีผู้สนับสนุนรายการเราเยอะแยะมากมายครับและวันนี้เครื่องแต่งกายที่พวกเราใส่นะฮะสนับสนุนโดยห้องผ้าบารากี้มีให้เลือกหลากสีชุดบ่าวสาวชุดราตรีรวมถึงชุดหมีชุดสิงโตแพนด้าก็มีนะจ๊ะ แผลแตกแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้มีการปะทะกันแบบนี้ต้องขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนของเรานะครับยาทาตราเย็นมากเจ้าของเดียวกับยีราฟ ถ้านึกถึงน้ำสมุนไพรต้องน้ำสำรองตาแม่ป่วยแม่ป่วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยแม่ป่วยแม่ป่วย
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับผู้ตัดสินว่ายังไง
ว่ายังไงไม่สำคัญอย่าลืมทำประกันกับเรานะครับ ประกันชีวิตคิดยันตายครับผมทำวันนี้มรดกถึงลูกหลานประกันชีวิตคิดยันตายครับ
เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับแม่เป็นประตูนะครับเป็นประตู
โอ้โห ประตูไม้ประตูเหล็กนะฮะบานเกล็ดนะฮะมุ้งลวดเหล็กดัดม่านมู่ลี่ม่านกันแสงอย่าลืมติดต่อฟิวเจอร์เดคคอร์ฟิวเจอร์เดคคอร์มีทุกสิ่งที่คุณขอยกเว้นเราไม่ให้
รายการคุณใหญ่เนาะ
ใหญ่ฮะ
สปอนเซอร์โคตรเยอะเลย
ก็อยู่ได้เพราะผู้สนับสนุนรายการนะครับผม
จ้ะ
ข่าวดีตลกหกฉากช่องใหม่ช่วงเวลาเดิมพบกันที่ช่องหนึ่งหัวคอยและขยายเวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งให้เต็มอิ่มจุใจนะ เคยกินสุกี้ไหม
โอ๊ยใครก็เคยครับ
ใครสั่งสุกี้
กดเราอะดิ
ผิดอีคิว
อีคิวอะไร
สุกี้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 อีคิวสั่ง ลงมา ตลกหกฉากทุกวันเสาร์เที่ยงตรงสามมกราคมเป็นต้นไป